ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 มกราคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม ต้องบอกแบบนี้ครับว่าในสัปดาห์หน้านี้นั้นเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีของชาวลัคนาราศีกรกฎในเรื่องเงินเงินทองทอง เหตุผลก็เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ได้โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวง การที่ดาวการเงินโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงมันก็แปลความหมายได้ว่ามีโอกาสและลู่ทางที่จะมีการเงินเข้ามาหลายๆช่องทาง อีกทั้งดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนลาภก็โคจรไปสัมพันธ์กับดาวหลายดวงซึ่งมันก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์นั่นแหละได้คู่สมพลนะครับ ก็ยิ่งเป็นอะไรที่ตอกย้ำว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีรายได้หรือโอกาสหรือว่าลู่ทางดีๆเข้ามาหลายทาง บอกมาถึงตรงนี้แล้ว คุณอย่าลืมไปเสี่ยงโชคด้วยนะงวดนี้ <laughs> ชาวกรกฎเข้าใจไหมนะครับ อย่ากันนั้นเลย <laughs> ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีของมันเองอยู่คู่กับดาวมฤตยู นะนั่นก็เท่ากับว่าชาวลัคนากรกฎนั้นการงานจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี เปิดมาจันทร์ที่25อังคารที่26ก็มีโอกาสติดต่องานสำเร็จแล้วก็รับทรัพย์ ข้ามวันพุธกับวันพฤหัสไป2วันซึ่งแม่งไม่ค่อยดีเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับพุธกับพฤหัสไม่ค่อยดี พอศุกร์ นะศุกร์ที่29เสาร์ที่30อาทิตย์ที่31 3วันนี้กลับจะเป็น3วันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงิน มีอินคัมเข้ามาติดต่ออะไรก็สำเร็จ เป็นความสำเร็จที่จะมาจากความโชคดีแล้วก็เหมือนกับมันอุ้มสมนะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอุ้มสมจะให้เขาช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ฉะนั้นก็ขอย้ำเหมือนเดิมว่าในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งเลยของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ส่วนไอ้2วันที่ซินแสหมิงได้เว้นไว้ก็คือในช่วงวันพุธและวันพฤหัสนั้น เป็น2วันที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะหงุดหงิดไม่สบายใจทุกข์ใจจุกจิกงี่เง่าส้นตีนเลยก็ไม่รู้ครับ ในเรื่องของความรัก แปลความหมายให้ชัดไปกว่านี้อีกก็คือดาวศุกร์และดาวเสาร์นั้นต่างก็เล็งลัคนาราศีกรกฎนะซึ่งดาวศุกร์เองก็เล็งลักศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ได้ตำแหน่งเป็นพินทุบาท ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วคบหากับใครมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง สัปดาห์หน้านี้ มันมีเหตุที่อาจต้องทำให้ขุ่นมัวหรือคบไปแล้วไปรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่ happy รู้นิสัยรู้พฤติกรรมอะไรบางอย่างทำให้เราเองไม่ค่อย happy กับมันแล้วไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสที่จะปะทุขึ้นในช่วงวันพุธและวันพฤหัส2วันนี้ชาวกรกฎมีโอกาสจะทะเลาะกับแฟน นะครับคนที่มีแฟนอยู่หรือกำลังคบหรือกำลังอะไรกันอยู่เนี่ยมีโอกาสจะทะเลาะกัน นะส่วนคนที่ยังโสด อย่าไปหาเรื่องหาเราไปผูกอะไรกับใครในช่วงสัปดาห์หน้าเลย มันจะนำเรื่องทุกข์ใจมาให้เปล่าๆหรือบางทีเราไปผูกแล้วก็คิดไปเองว่าเขาจะต้องคิดอย่างนู้นอย่างนี้บางทีเขายังไม่ได้คิดอะไรกับมึงเลย <laughs> นะขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดีครับซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล